มาถึง part สำคัญก็คือโรคของทุเรียน เราก็รู้จักกันอยู่แล้วไม่ต้องพูดเยอะ คือโรคของทุเรียนเนี่ย โคนเน่ารากเน่าโคนเน่า อาการที่เราเห็นเริ่มแรกก็คือเริ่ม ใบสลดใบหงอยๆใบมันจะไม่ชี้นะใบมันคือมองลงไปปุ๊บ มันควรจะตั้งก็กลายเป็นดูมันพลิกๆอ่ะ วิธีการถูกไหมถ้าหากใครรู้นะมองเห็นปุ๊บมันควรจะตั้งมองแล้วโหแอ่นหน้ารับแสงเนี่ยกลายเป็นว่ามันพลิกๆมองแล้วหงอยๆนะคะเอาละเริ่มแล้วแต่ก็ไม่ค่อยใส่ใจเพราะบางที ขาดน้ำหรือเปล่า หรือว่ามันแฉะเกินไปก็อาจเป็นได้ก็ไม่ค่อยสนนะคะนี่พอต่อมา มันก็เกิดอะไรขึ้น มีเราเห็นเมื่อไหร่เนี่ยเราเห็นเมื่อมันมีน้ำไหลออกมาแล้วน้ำไหลออกมาแล้วเนี่ยมันไปแล้ว 50% เพราะเชื้อมันเข้าไปเนี่ยเมื่อกี้พูดมันเข้าไปในรากถูกไหม อย่างที่บอกเนี่ยว่ามันจะเข้าราก จริงๆแล้วเนี่ยนะทั้งไฟท็อปก็ดีฟิวซาเรียมก็ดีเนี่ยเขาไม่ได้เข้าได้โดยตรงหรอก ถ้ามันไม่มีแผล ถ้า รากไม่เกิดแผล รากเกิดแผลได้จากอะไรได้บ้าง เดินย่ำ เพราะว่าอะไรเพราะว่ารากทุเรียนเนี่ยเขาจะ ขึ้นมาที่ผิวถูกไหมรอบๆโคนมันจะเป็นรากฝอยที่ขึ้นมาอย่างนั้นไม่เหมือนกับมะม่วงมะม่วงที่มันเป็นรากที่ไหลแล้วก็ไปมี ปลายรากอยู่รอบๆพุ่มใบใช่ปะแต่ทุเรียนไม่ใช่ทุเรียนเนี่ยมันจะเป็น รากอ่อนที่จะกินอาหารเนี่ยอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นเราลงไปย่ำเนี่ยรากมันก็ช้ำรากมันก็ขาดนะคะ แล้วก็ช่วงรากขาด มีช่วงไหนที่รากขาดได้อีก ช่วงแล้ง ถ้ารากขาด ออกซินก็ทำงานด้วยการทำให้เกิดดอก เมื่อเรารู้พฤติกรรมนี้ เขาก็เลยมียามาลาดให้รากขาด ที่เรียกว่า ทำสารก็คือกลไกนี้แหละก็คือทำให้รากขาดพอรากขาดเป็นไงเชื้อก็เข้าสิ ใช่ปะ ทีนี้มันอยู่ที่ว่ามันขาดมากขาดน้อยรากเรามีเยอะหรือเปล่า นะ ใส่เยอะไหมระคายเคืองไหมรากขาดแค่ไหน ทำสารเนี่ยก็จะเป็นบ่อกเกิดของการที่ทำให้เชื้อเข้าได้ด้วย อีกประเด็นหนึ่งนะคะ สารเคมีที่พ่นลงไปในยาฆ่าหญ้าอะไรที่ในดินเนี่ยระคายเคือง นะก็ทำให้รากขาด แต่ถ้าหากปกติแล้วเนี่ย รากมันขาดของมันอยู่ตอนที่มันแล้งเพราะมันเป็นธรรมชาติถูกไหมถ้าไม่ขาดไม่ออกดอกถูกไหมสมัยก่อนแต่ทำไมไม่มีเชื้อเข้า เพราะว่ามันแห้ง แห้งเชื้อก็ไม่เข้าเชื้อมันไม่โตเพราะเชื้อตัวนี้เป็นราน้ำ ไฟทอปธอราเป็นราน้ำรากมันก็ไม่เข้า นั่นคือถึงได้บอกว่ากลไกของการเกิดเชื้อมันจะเกิดโรคมันจะต้องเกิดครบทั้ง4อย่าง คือพืชจะต้องมีแผล เชื้ออยู่ในดิน มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม แล้วก็มีเวลาของการเข้า ปกติเมื่อก่อนนู้นเราไม่เคยมีโรคเพราะว่ามันขาดธรรมชาติ ไม่มีความชื้นเชื้อไม่โต พอมันเข้า พอมันออกดอกมันก็มีน้ำเชื้อมันก็ไม่เข้าแล้วเพราะมันแข็งแรงแล้วนึกออกปะ มันคือรากมันก็สร้างตัวเองเพิ่มขึ้นมาได้ถูกไหม ในช่วงเวลาของมันเนี่ยมันปกติเราต้องมีการแล้งสักกี่วันอย่างน้อย1 เดือนถูกปะ ทางใต้เนี่ยเวลาทุเรียนที่จะออกดอกธรรมชาติโบราณเลยต้องถามคนแก่ แล้งประมาณเท่าไหร่1 เดือนหรือ2 เดือน ที่ขาดน้ำเลยอะถ้ารากขาดน่ะ ประมาณเท่าไหร่ ไม่รู้ลืมไปแล้ว ใช่ไหม ถ้าเป็นภาคกลางภาคเหนือเนี่ยนะประมาณ1 เดือนพฤศจิกา ประมาณพฤศจิกาเนี่ย ฝนทิ้งช่วง รากเริ่มขาด ผลไม้เริ่มออกดอก แล้วก็ ติดดอกฝนตกพอดี เชื้อไม่เข้า นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสรีระของพืชนั้นๆด้วยแต่ทุเรียนไม่เหมือนนะคะเอาล่ะทีนี้ก็พอมันเข้าไปแล้ว แล้วไงคะ มันก็ค่อยๆกระดึกกระดึกกระดึกขึ้นไปในต้นมันเข้าไปในท่อน้ำท่ออาหารซึ่งมันจะเข้าท่อน้ำก่อน พอมันเข้าไปเสร็จ มันก็ไปเพิ่มปริมาณแล้วมันก็ไปอุดตันท่อน้ำทำให้น้ำมันไหลออกมา แล้วมันก็กินเนื้อไม้อย่างที่เราเห็นเนี่ยมันก็กินเนื้อเข้าไปเชื้อมันก็เจริญเข้าไปในเนื้อตอนแรก เขาจะอยู่ที่ท่อน้ำท่ออาหารก่อน เสร็จแล้วเขาก็ เริ่ม เจริญเข้าไปในส่วนของเนื้อเยื่อข้างๆนะคะ ทำให้เนื้อเยื่อเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนะคะถ้าเนื้อเยื่อสีขาวแสดงว่ายังปกติอยู่ แต่ถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเชื้อเข้าไปแล้วนะคะอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าเข้าไปถึงก้านนี่ถือว่าเข้าไปเยอะแล้วนะไฟท็อปเนี่ยมันก็เกิดบนใบได้ด้วย นะคะนี่ก็เป็นใบทุเรียนที่เป็นไฟท็อปบนใบนะแล้วก็มีการ ผ่าดูก็เห็นมีบ้างอันนี้เริ่มนิดหน่อยนะคะ ทุเรียนที่ร่วงนะวันนี้ตายหมดแล้วเกลี้ยงละนะ ทีนี้ก็มาเรื่องผลเน่านะคะผลเน่านี่ก็เกิดจาก เชื้อราอยู่ในดินถูกไหม เชื้อราอยู่ในดิน แล้วมันก็ขึ้นไปที่ผลขึ้นไปได้ยังไงได้บ้างมดพาขึ้นไปก็ได้ ลมพัดก็ได้ ละอองน้ำในฝนละอองน้ำฝน ที่มันเข้ามาในสวนเนี่ย ละอองฝนเนี่ยที่เป็นหมอกนี่ก็ได้ เคยร้องไห้ใช่ไหม น้ำตาออกมาหยดหนึ่งเนี่ยเคยไหมเคยเห็นน้ำตาเด็กหยดมาหยดหนึ่งเนี่ย หยดหนึ่งเนี่ยนะ เอาไปส่องกล้องนะเอาไปส่องกล้อง ส่องแค่หนึ่งใน10 เท่า10 เท่าเนี่ยนะ ของจุดเดียวเนี่ยนะ มีเชื้ออยู่ 20-30 ตัว แต่ว่านั่นคือ จุดเล็กๆปลายเข็มของหยดน้ำตา เรานึกดูซิละอองฝนเนี่ยมันทั้งสวนเนี่ยมันจะมีเท่าไหร่ นึกภาพออกไหมมันเยอะขนาดไหน แล้วมันก็ฟุ้งอยู่ในสวนเนี่ยอบอวนไปทั่วบนใบบนใบพอมันชื้นเข้ามันก็เข้า ถูกไหม งั้นก็ ลูกมันก็ถึงได้มีเชื้ออยู่แต่ไม่ปรากฏอาการเพราะอะไร เพราะว่า เปลือกทุเรียนมันหนา นะ แล้วก็ยังไม่สุกมันยัง ตอนที่ทุเรียนยังอ่อนเนี่ยมันก็ยัง เข้าไม่ได้ ใช่ไหมเชื้อทั้งหลายที่จะเข้าผลได้เนี่ยมันเกาะอยู่ตรงนั้นไม่ได้ไปไหนนะบางทีก็มันจะมีความชื้นอยู่มันก็มีความมันก็อยู่กับมันก็ดีก็ได้ไปอย่างนั้นนะ เสร็จแล้วยังไง พอมันเริ่มสุก มันจะเปลี่ยนจากแป้งเป็นน้ำตาล ช่วงนั้นแหละคือช่วงที่เชื้อจะเติบโต แล้วมันจะมีร่องใช่ไหม ตรงนี้ทุเรียนเริ่มร่องห่างแล้วนะ นึกออกยัง อายุ90วันเนี่ย100วันเนี่ยมันจะเริ่มห่างนะ ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีร่องที่ทำให้เชื้อเข้าไปเพิ่มปริมาณ ทำไมเราถึงได้เห็นอาการได้ตอนนั้นหรือบางทีอาจจะไม่เห็นหรอกเพราะชื้นไม่พอ แต่ไปเกิดในโรงเก็บที่ของโรง ที่มีบอกว่าทำไมพอเปิดมาเก็บมาสวยมากจากสวนเนี่ยแต่พอเข้าไปในพอลงเข้าไปเก็บในห้องอับอยู่แค่3วันเน่าทั้งหลวงทั้งโกดังเลยเพราะเชื้อมันอยู่ตรงนั้นแล้วมันชื้นแล้วมันไม่ได้มีการฉีดยาไปก่อน นึกภาพออกไหม นะคะแต่เชื้อเนี่ยมันที่บอกแล้วว่ามันจะปรากฏกายเนี่ยก็ต่อเมื่อมีสภาพแวดล้อมเหมาะสม นะมีอุณหภูมิที่เหมาะสมความชื้นจะต้องเหมาะสม ในห้องนะแล้วก็ถ้าไม่ได้ฉีดยาไปหรือฉีดยาไม่ดีหรือเชื้อเยอะมาก มันก็ เน่าเลยนะคะแต่เชื้อมันจะเกิดมาเมื่อไหร่เมื่อ เนื้อเนี่ยหรือผลเนี่ย เปลือกมันก็ดีมันก็มีน้ำตาลถูกไหมจากแป้งเป็นน้ำตาล มันจะมีปรากฏกายเมื่อต่อเมื่อแป้งเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเท่านั้น แต่ถามว่ามันอยู่ไหมมันก็อยู่โอเคนะเอาละทีนี้เรารู้แล้วว่าทำไมเราถึงได้เกิดผลเน่านะคะนี่ก็อันนี้ก็ที่เห็น ทีนี้เวลาเกิดเนี่ยเราก็จะเห็นมีเส้นใยขาวๆเห็นปะ อันนี้ก็มีอยู่อันนี้ก็รู้แล้วว่ามันเป็นไฟท็อปแน่นะ อันนี้ก็คือที่พูดในเมื่อกี้เนี้ย หนึ่งหยดที่ว่าเนี่ยลงไปบนกระจก แล้วก็แค่หนึ่งจุดเล็กๆของมันน่ะมีตั้งเท่านี้แล้วอ่ะ แล้วมันจะเยอะขนาดไหนแล้วมันเล็กมากนะคะมันถึงได้บอกว่าน่ากลัวไง นะคะทีนี้ เชื้ออยู่ที่ไหนเชื้ออยู่ในดินตอนที่ มันไม่ได้เข้าไปในพืชนะมันก็อยู่ที่รากพืช รากวัชพืช นะมีความชื้นอย่างน้อย2 ชั่วโมง แล้วก็มีความเย็นอย่างน้อย1 ชั่วโมง ในสวนเย็นไหม ชั่วโมงหนึ่งเย็นพอไหมเย็นคืออะไร อะไรที่เรียกเย็น นอนห่มผ้า ถ้าไม่ห่มผ้าไม่เย็นแต่เราไม่รู้แล้วเพราะนอนห้องแอร์ห่มผ้าทุกวัน แต่ถ้าคนเกษตรกรทั่วไปอ่ะที่ก็นอนอยู่ตามบ้านตามเรือนเนี่ยถ้าเขาห่มผ้าเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าเย็น นะคะแล้วเราเคยไหมฝนตกเย็นไหม ห่มผ้าไหมถ้าไม่เปิดไม่นอนห้องแอร์ นั่นคือเย็นชั่วโมงเดียวมันงอกแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าทางภาคใต้เนี่ยมันถึงได้งอกมากกว่าที่ภาคอื่น โอเคนี่คือความหมายแล้วมันก็ว่ายน้ำได้ ไปไหนก็ได้มันก็ว่ายน้ำไปพอฝนตกมันก็ว่ายน้ำไปแล้วมันก็ไปเกาะอยู่ตามรากพอน้ำแห้งใช่ไหมมันก็เกาะอยู่ตรงนั้นแห้งไปเลยมันก็ตาย ตายนะไม่ใช่ไม่ตายมันตายแต่มันมหาศาล มันไอ้ที่ไม่ตายมันก็เกาะอยู่ตรงนั้นมีความชื้นมันก็อยู่ได้ไม่มีความชื้นมันก็ไม่อยู่ นะคะนั่นก็คือพฤติกรรมของเขา ทีนี้อันนี้ก็ให้ดูว่าหนึ่งสปอร์เนี่ยที่ว่ามันมีหางเนี่ยหน้าตามันก็เป็นอย่างเงี้ยนะมันเมื่อกี้นี้เป็นเปลือกหุ้มมันใช่ป่ะ เปลือกมันใช่ป่ะแล้วอันนี้ตัวมันที่มีหางสองหางเนี่ยอันนี้ตัวมันเปลือกหนึ่งเนี่ยมีตั้งกี่ตัวเนี่ยที่ว่ายน้ำออกมานะเยอะมากอะ